ไข่เริ่มนั่งรถเก่งแล้วนะ ไม่ดื้อแล้ว เข่งนี่ยังว้าวุ่นอยู่เลยจ้ะ หืม อะไรลูก กลัวอะไร หืม น่ะ ดูเลย ดูไข่ ดูไข่นั่งเห็นไหม ไข่นั่งเรียบร้อย ดูเข่งเนี่ย ตะกี้ตะกายอะไรเนี่ย หืม หืม ดูไข่ดิ ดูไข่นั่ง อยู่เฉยๆ นั่งเฉยๆ เดี๋ยวหัวทิ่ม ดูน้องไข่เดี๋ยว ดูน้องไข่เดี๋ยว น้องไข่นั่งเรียบร้อยเลย เก่งจังเลยลูก อะไร ดูดิ ไม่เอา ไม่กัด เออ นั่งเฉยๆ ลูก เออ นั่นแหละ นั่งเฉยๆ โอ้ย หล่อมากเลย หล่อมากเลย นั่นแหละ นั่งอย่างนั้นแหละ เก่งมาก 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 ถ้าเรียบร้อยอย่างนี้ เดี๋ยวไปไหนยายพาไปด้วย ไปป่ะ อ่ะ ถ้าไม่เรียบร้อยไม่ได้ไปไหนด้วยนะเนี่ย ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะ ฮะ นั่นๆๆ ดูตาขับรถ ตาขับรถ ไม่ดื้อ อยู่เฉยๆ น่ะ เห็นไหมน่ะ ซนจริง อยู่เฉยๆ ดูน้องไข่ ดูน้องไข่เก่ง